เอาละค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะไม่มีเสียงกระตุกอีกเนาะ กลับมาพบช่อง E_yungwa Channel กันอีกแล้วเนาะ วันนี้ในเกม Dragon Adventure จะมีอัปเดตในการเพิ่มตัวละครในโลกทะเลทรายนะคะ ซึ่งมันจะหาได้ง่ายมาก ถ้าเกิดว่ามีโลกทะเลทรายอะนะ ซึ่งมือใหม่ก็อาจจะต้องปลดล็อกโลกนี้ก่อนนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ในนี้ อยู่ในไข่ของทะเลทรายแบบไข่ปกติเลยนะ ไม่ต้องไปหา ทำ mission ทำอะไรเพิ่มเนาะ ซึ่งมันจะอยู่ในนี้เลย โอกาสได้มันก็จะมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราไม่รู้ว่าโอกาสได้มันจริงๆจะน้อยกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าเรามี Lucky Egg อ่าเขาเรียกอะไร Game Pass เนาะ แล้วเราก็จะมา เขาเรียกว่าอะไร มาเปิดไข่กันเลย เดินทางกลับบ้านแป๊บ อืม บ้านเราอยู่ไหนหาบ้านไม่เจอ เดี๋ยวเราตาถั่วแป๊บนึงนะ สแกนหาแบบ เอ่อ อ๋ออยู่นั่น <laughs> นี่ นี่ก็หันมาทางนี้แต่แรกมันไม่เจอเนาะ เราจะไปเปิดพัก เปิดไข่กันเลย ให้ตายเถอะลิ้นพันนะแย่ มาถึงบ้านแล้วนะคะ ซึ่งนี่เป็นบ้านแสนสุขของเรา ที่จริงอ่ะเราอยากตั้งอ่ำ รูปหัวใจหมายถึงเรนโบว์ให้มันอยู่ตรงกลาง แต่เราก็อยากจะ มีพื้นที่สวนเยอะเหมือนกัน เราก็เลยต้องเยื้องมา ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่อยู่ตรงกลางก็ แปลกอะเนาะ <laughs> แล้วเราจะมาเปิดไข่ทะเลทรายกันเลย ใบที่หนึ่งใบแรก อืม คนเน่าอ่ะ เราจะไปใบต่อไปกันเลยนะ คือเราหวังว่าเราจะลงคลิปนี้ไม่ดึกเกินไปนะคะ เพราะเราอยากให้แบบมีคนดูอะ เข้าใจปะ พอลงคลิปดึกแล้วมันก็จะไม่มีคนดู ซึ่งเราก็จะได้แต่เกลือมา สามฟองแล้วนะ สามฟองแล้วนะ นี่เราอ่ำวางไข่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าประมาณสิบห้า ถ้าไม่ถ้านับไม่ผิดอะนะ นี่ยิ่งงงคณิตศาสตร์อยู่ด้วย โอ้ยไม่ ไม่มี enough slot คิดคำไทยไม่ทันอะ ฮัลโหล แล้วเราจะลบไอ้พวกไร้ประโยชน์นี้ออกไปก่อนนะ โอเค เคลียร์เรียบร้อยแล้วเปิดต่อเลย หวังว่าจะได้อะ โอกาสก็น้อยพอสมควรนะ แต่มาเจอดราก้อนก็ยังน้อยกว่า เฮ้ย เริ่มจะท้อไหม เริ่มจะท้อ เหลือแค่อีกกี่ฟองเองอะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เสียงกระตุกก็ขออภัยด้วยนะ เราไม่รู้จะแก้ยังไงดี อาจจะเป็นเพราะเน็ตเรามัน กาก หรือว่าเราไม่มีอ่ำ ไมค์ เราใช้อันนี้เราใช้ไมค์คอมพิวเตอร์เนาะ เขาเรียกว่าอะไร การอัดคลิปแบบงบน้อยอะ <laughs> อ้าย ก็คือเราไม่มีเงินที่จะแบบ พัฒนาช่องเก็บของต่อไปได้แล้ว จนแล้วตอนนี้ <laughs> เอาไว้พวกนี้ออก ปรึ้ง แล้วก็หวังว่าเราจะได้ภายในห้าฟองนี้เนาะ โอ้ยเนาะ ไม่ได้ อ่ะ ได้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ไม่นะ แล้วก็เหมือนกับว่า อ่า เขาจะมีการวางแผนพื้นที่แบบ อ่า ฮาโลวีนมาด้วยเนาะ เห็น เห็นข่าวมาบอกก็คงจะมาทุกปีเหมือนอีเวนต์หลายๆอย่างนั่นแหละ แต่อีเวนต์ winter ก็ยังไม่มา ออย ช่องเต็มอีกแล้ว เบื่อเหลือเกิน ลำไย สองฟองสุดท้ายแล้ว หวังว่าจะได้เนาะ <laughs> เศร้า โอ้ แบตความจะหมดทุกคน แบตความจะหมด ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ได้อะ ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปหา อืม เขาเรียกว่าถ่ายหาถ่ายตามแมปเนาะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็มีกันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมน้องตอนโตกันเลย สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากแชร์ด้วยถ้าเกิดว่า ใจดีอะนะ <laughs> เนาะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ